สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกแล้วพี่ๆบอย พระรองนะครับ ทางช่อง YouTube บอย พระรองนะครับ พระย่อยๆพระรองๆนะครับ รับประกันแท้ทุกรายการนะครับพี่ๆ EP นี้เป็น EP ที่ 76 นะพี่ๆ76 แล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พี่ๆที่มอบให้บอย พระรองด้วยดีเสมอมานะครับ แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ คุณป้าคุณน้าคุณลุงทุกท่านนะครับ ที่คอย เขาเรียกว่าอะไรล่ะ คอยอุดหนุนพี่ๆคอยอุดหนุนคอยเช่าวัตถุมงคลจากบอย พระรองนะครับ ก็เป็นกำลังใจที่ดีนะพี่ๆเป็นกำลังใจที่ดีเลยครับ บอย พระรองก็จะคัดสรรนะคัดสรรพี่ๆวัตถุมงคลสายย่อยๆสายรองๆที่เราถนัดนี่นะครับ มาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ ถูกใจถูกราคาค่อยแบ่งไปนะพี่ๆย้ำนะครับพี่ๆบอย พระรองอยากให้พี่ๆถูกใจนะให้ชอบนะครับ พี่ๆค่อยแบ่งไปนะครับ เราจะได้วัตถุมงคลที่เราชอบแล้วมันจะมีความสุขนะครับ พี่ๆแบบซื้อชอบราคาได้ถูกใจซื้ออย่างเงี้ยครับทำให้เราเช่าแบบมีความสุขนะพี่ๆได้วัตถุมงคลไปได้พระเครื่องไปแล้วก็ไม่ต้องมานั่งซื้อมาทำไมซื้อมาอะไรประมาณเนี้ยพี่ๆอยากให้พี่ๆชอบก่อนแล้วค่อยซื้อนะครับ แต่บอย พระรองรับประกันแท้ให้ทุกรายการนะพี่ๆรับประกันแท้ให้ทุกรายการ ถึงจะเป็นพระย่อยๆพระรองๆนะครับพระไม่แพงแต่บอย พระรองรับประกันแท้ให้ตลอดนะพี่ๆให้ตลอดชีพเลยนะครับ ไม่แท้เป็นพระเก๊ส่งมาคืนได้พี่ๆบอย พระรองยินดีนะครับ ยินดีคืนเงินให้พี่ๆทุกบาททุกสตางค์เลยนะครับ เพราะว่าบอย พระรองก่อนจะอัปโหลดคลิปก่อนจะทำคลิปบอย พระรองก็ตรวจสอบมาอย่างก็ถือว่าตรวจสอบเต็มความสามารถแหละพี่ๆค่อยเอามาลงแบ่งพี่ๆนะครับก็ประมาณนี้ครับ นี่วันนี้พี่ๆนี่ได้ล็อกเก็ตอากงนะครับแปะลงสีตอนแรกดูเหมือนจะเป็นล็อกเก็ตธรรมดานะ แต่พอไล่ส่องดูดีๆพี่ๆนี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหมือนล็อกเก็ตธรรมดานะครับ นี่เป็นเชื่อมเก่าอยู่นะพี่ๆนี่เก่าๆอยู่นะ นี่พอไล่ดูดีๆนะครับ นี่นะครับ จะเห็นมวลสารนะข้างในพี่ๆนี่ ข้างในจะอุดมวลสารนะที่เขาเป็นขาวๆตามขอบนี่มันจะปิ้นออกมานะครับ อันนี้คือมวลสารด้านในนะ แล้วก็จับขอบหลังปิดไว้นะครับสวยเลย องค์นี้ถูกใจมาก นี่นะครับ องค์นี้ไม่ได้แบ่งนะพี่ๆ องค์นี้ไม่ได้แบ่งจะ เก็บไว้เลี่ยมใช้นะครับเอามาให้พี่ๆดูเฉย เผื่อพี่ๆไปเจอนะ อันนี้ไม่รู้ปีนะพี่ๆไม่รู้ปี ไม่รู้ประวัติการสร้างด้วยก็เลย ไม่ได้แบ่งครับมัน ชอบส่วนตัวชอบนี่เห็นไหมพี่ๆขนาดไม่รู้ที่ไม่รู้ปีนะ เราชอบก็เราก็ยังซื้อได้เลยผมก็ยังซื้อได้เลยนะนี่ไม่ชอบ เล่นที่ชอบเราชอบเราดู นั่นเราซื้อมาเรามีความสุข นี่ผมชอบเลยองค์นี้ คุยว่าจะไปเลี่ยมใช้นะครับคุยกับ นี่นะครับ อ่ะรายการแรกเลยดีกว่า นี่เหรียญแอปเปิลที่ใครไม่ทันนะพี่ๆมีพี่ๆหลายท่านเลยนะไม่ทัน ที่ชุดก่อนนะครับที่บอย พระรองได้มานะหมดแล้วนะครับ นี่อันนี้มาพร้อมเลี่ยมนะพี่ๆอันนี้ก็แบ่งน้อง กลับคืนมานะครับ น้องเขาไปเลี่ยมไว้แล้ว นี่มีมา3องค์ ใครไม่ทันนะเตรียมตัวเลยพี่ๆหรือว่าใครชอบนะครับ จัดได้เลยพี่ๆนี่จมูกสวยๆเลยสวยทุกองค์พี่ๆนี่นะครับอันนี้จะเป็นยา ส้มนะพี่ๆยาส้มขอบน้ำเงิน น่าจะเป็นเนื้อสัตตะนะลงยาหน้าหลังอันนี้จะสร้างไม่เยอะนะพี่ๆลงยาจะสร้างไม่ค่อยเยอะหรอก นี่นะครับ อันนี้หมายเลขเดี๋ยวขอส่องให้พี่ๆดู อันนี้หมายเลข468นะพี่ นี่468ข้างหลังก็จะเป็นลงยาไก่สีเขียวพร้อมเลี่ยม นี่องค์ที่1นะ องค์ที่2ก็จะเป็น ยาแดงขอบน้ำเงิน นี่น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ลงยาหลังเหมือนกัน อันนี้หมายเลข number 471เอ้ย571นะพี่571รุ่นรวยยั่งยืนนะพี่ๆอันนี้ องค์นี้ก็สวย นี่นะครับ ใบหน้าสวยเลย อันนี้น่าจะเป็นหน้ากากทองทิพย์นะพี่นี่เห็นไหมหลวงพ่อออก สีทองสีเหลือง แล้วก็องค์นี้จะเป็นเนื้อทองแดงอันนี้ก็จมูกสวยเหมือนกันพี่ยาเขียว ยาเขียวขอบแดง อันนี้พิเศษก็จะเป็นหมายเลขนะพี่ๆมีหมายเลข99นี่เลข สวยเลยนะเลข99พี่ๆนี่ พี่ๆท่านไหนชอบเลขสวยก็ต้ององค์นี้เลยนะครับ แล้วก็มีโค้ดททหาร แต่นี้จะลงยา ข้างเดียว ลงยาด้านหน้าด้านเดียวนะพี่ๆแต่ได้งานเลี่ยมนะ แต่ได้เป็นงานเลี่ยมเลี่ยมอย่างนี้น้องเขาก็เลี่ยมมา100แล้วนะพี่ๆค่าเลี่ยมก็100แหละ พร้อมกล่องมีกล่อง พี่ๆท่านไหนไม่ทันหรือว่าพี่ๆท่านไหนชอบนะครับ ผมเอาองค์ละ250 บาทนะพี่ๆนี่มี3องค์3องค์ชอบองค์ไหนก็ แคปหน้าจอแล้วก็ทักมาหาบอย พระรองหรือโทรมาได้นะพี่ๆนี่มี3องค์นะครับ250รับประกันแท้ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับพี่ๆ แล้วก็ อันนี้ได้เหรียญหลวงปู่หมุนปี61นะพี่ๆปี61เนื้อรมดำ ปี61ย้อนรอยครูนะพี่ๆเหรียญย้อนรอยครู เป็นหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับพี่ๆลูกศิษย์ จัดสร้างนะพี่ๆปี61โอ้ พี่ดูใบหน้าหลวงปู่นะครับ คมกิ๊บเลย นี่ครับ เหรียญตอกหนึ่งรุ่นแรกก็แพงนะแพงเลยแหละพี่ๆอันนี้ได้เป็นบล็อกทองคำนะพี่ๆบล็อก เหรียญรุ่นนี้เคยขึ้นไปเป็นพันนะพี่ๆเป็นพันนะนี่ บล็อกทองคำเขาจะดูตรงเส้นสายฝนข้างหูนี้นะครับถ้ามีเส้นสายฝนชุดนี้ก็ ตีเป็นบล็อกทองคำนะพี่ๆเห็นไหมข้างหูฝั่งนี้นะครับ จะมีเส้นสายฝนสาดเอียงๆเนี่ยครับ เผื่อพี่ๆไปเจอนะครับ เหรียญนี้ ตามข้อมูลพี่ที่เขาเล่นประจำเขาบอกมีเก๊นะพี่ๆ เหรียญรุ่นนี้ระวังกันด้วยนะครับ แต่ก็น่าจะเก๊ ผมก็ยังไม่เคยเห็นตัวเก๊นะแต่เขาบอกมี นี่นะพี่ๆก็ดู ธรรมชาติของเหรียญปั๊ม รุ่นใหม่ๆนี่นะพี่เพราะปี61นะครับ ตรงสือก็จะคมชัดโค้ดตัวตอก นี่นะครับ หูรุ่นนี้เป็นเอกลักษณ์เนี่ยพี่ๆ เนี่ยถ้าจำชุดรอยปิ้นของหูได้นะ ผมว่า เก๊น่าจะทำไม่เหมือนนะครับ เขาจะปิ้นออกมาแบบปิ้นออกมาไม่สวยนะพี่ๆปิ้นออกมาแบบ ผมจะเรียกว่าไงอะปิ้นออกมาแบบโดนเจาะกระแทกแบบรุนแรงแล้วก็ปิ้นออกมาแบบ เนี่ยครับ ปิ้นแบบยับยับยับอ่ะพี่ๆเนี่ย ไม่ได้ปิ้นออกมาสวยๆนะปิ้นออกมาเหมือนโดนกระ เจาะแบบรุนแรงอ่ะ นี่นะครับ เนี่ยเคยขึ้นไปเป็นพันนะพี่ๆ เหรียญรุ่นนี้สวย เหรียญรุ่นนี้สวยเดิม ผิวนี้จะสร้างน้อยกว่าผิวไฟนะพี่ๆถ้าใครชอบ เอาไปเหรียญละ450แล้วกันพี่450นี่นะครับ450นะเป็นบล็อกทองคำนะพี่ๆ นี่บล็อกทองคำดูตรงนี้นะนี่พี่ๆเส้นสายฝนตรงนี้ แล้วก็ อันนี้จะเป็นเจ้าสัวเหรียญหล่อเจ้าสัว นี่ใครอยากเป็นเจ้าสัว นี่นะครับ เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวพระครูสุนทร พระครูสุนทรนะพี่ๆ ไอ้วัดสุทธาวาส นี่ครับ พระครูสุนทรสุทธาภิรมย์นะพี่ๆส่องให้ดู นี่นะครับ พระครูสุทธาภิรมย์หลวงพ่อสุนทรนะวัด ไอ้ นี่ครับวัดสุทธาวาส ลาดหลุมแก้วนะครับปทุมธานี อันนี้เป็นเหรียญหล่อ เป็นเนื้อนวะนะพี่ๆ รุ่นเจ้าสัวเจ้าทรัพย์ พระครูสุนทรท่านก็เป็นเกจิท่านยังอยู่นะพี่ๆ เป็นเกจิที่ ศึกษาตำราสายวัดหนังนะพี่ๆ สายหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง สำเร็จวิชาทุกกระบวนความเลยนะพี่ๆนี่ หลวงพ่อท่านยังอยู่นะต่อโค้ด ใต้ฐาน นี่นะพี่ๆ เหรียญนี้ถ้าใครชอบ เอาไปเบาๆแล้วกันพี่ๆนี่ ไปเบาๆเอาไป350รวมส่งนะครับพี่ๆ350อย่างที่บอย พระรองเคยแจ้งพี่ๆไปนะครับถ้าชอบ ถ้ายังไม่มั่นใจข้อมูลลองเข้าไปหา ข้อมูลตามโลกออนไลน์ก่อนก็ได้นะพี่ตาม Google ตามอินเทอร์เน็ต ตามกลุ่มต่างๆนะพี่ๆลองเข้าไปดูนะครับ อันนี้มีกลุ่มลูกศิษย์ลูกหา เยอะนะพี่ๆนี่หลวงพ่อท่านยังอยู่ อ่ะแบ่งอันนี้อีกเหรียญหนึ่งแล้วกันพี่ๆตอนแรกว่าจะเก็บ หาพระไม่ได้นะครับ สวยเหรียญนี้นะครับน่าเก็บมาก นี่ต่อโคนครับ เป็นเหรียญกฐินปี66หลวงปู่ศิลาครับหลวงปู่มหาศิลา อันนี้หมายเลข4113นะครับ นี่ สวยเลย สวยมากพี่ๆเหรียญนี้นะครับออกแบบได้สวยจริงๆ นี่นะครับที่ระลึก งานมหากฐินนะครับวัดพระธาตุหมื่นหิน2566หลวงปู่ศิลานะครับ สวยๆเลยพี่ๆพร้อมกล่องเดิมๆนะครับ เหรียญนี้ถ้าใครเอา ผมเอา400 บาทรวมส่งนะครับพี่ๆ400 บาทรวมส่ง ในกลุ่มก็น่าจะเล่นกันประมาณนี้แหละพี่ๆในกลุ่มก็น่าจะเล่นกัน400 300 500ประมาณนี้มั้ง ผมก็ไม่ได้ตามราคานานแล้วนะครับ ถ้าใครชอบก็ปิดมาได้นะครับ400 บาทรวมส่ง แล้วก็นี่อยากนำเสนอพี่ๆอีก หนึ่งรุ่น พอดีได้มาแล้วก็เลยลอง หาข้อมูลประวัติการสร้างดูนะพี่ๆ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปี35หรือ36นี่แหละ น่าจะ36นะ แต่ตัวเหรียญนะ เดี๋ยวนะครับ แกะบล็อกเป็นปี35ครับ แต่ตามข้อมูล บอกปลุกเสกปี36นะครับพี่ปลุกเสก3วาระ อันนี้เหรียญนี้เจตนาการสร้างดีมากครับ นำรายได้ไปสร้างโรงเรียนปริยัติธรรมนะครับ นี่ลมดำเดิมๆแห้งๆ ข้างหลังก็จะเป็นยันโภคทรัพย์นะครับ ยัน8นี่ข้างในก็จะมี เขียนว่าอะไร นะไอ อ่านไม่ออก อ่านไม่ออก ข้างนอกจะเป็นนะมะพะทะแต่ข้างในอะไรอะนะมะอาอุเหรอใช่ไหม ใครรู้อ่านใครอ่านบาลีออกก็ อ่านให้ฟังหน่อยนะข้างในพี่ ข้างล่างน่าจะเป็นตัวอูแหละ ข้างบนน่าจะเป็นตัวมะ แต่ ข้างๆนี้อ่านไม่ออก ข้างนอกก็จะเป็นน่าจะเป็นนะมะพะทะ แต่ข้างในอ่านไม่ออก เอาสิ <laughs> อ่านข้างนอกได้แต่อ่านข้างในมันก็อ่านได้ไม่หมดทุกตัวนะพี่ๆ ก็เป็นตัวง่ายๆนะเนี่ยพี่ๆแต่ว่ามัน จังหวะมันลืมมันอ่านไม่ออก เพราะเราไม่ได้อ่านประจำนะพี่ๆ ข้างนอกเขียนนะมะพะทะข้างใน ข้างบนเป็นมะแหละข้างล่างเป็นอุ ใครรู้ก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ นี่ด่านขุนทดข้างล่างก็จะเป็นครุฑ นี่สวย รุ่นนี้ใบแกะใบหน้าหลวงพ่อได้สวยนะพี่ นี่ อันนี้ก็โค้ดมะ <laughs> เอาดิ มันไม่ได้อ่านประจำนะพี่ บาลีบางทีมัน เราก็ อย่างว่าไม่ได้อ่านประจำมันก็ลืมนะครับ เหรียญนี้ ใครชอบนะครับ เอาไป300แล้วกันพี่ๆนี่300 300นี่นะครับพร้อมกล่อง สร้าง 40,099 องค์เอ้ย 40,999 องค์ ไม่ใช่ดิ 49,999 องค์นะครับเนื้อทองแดง ทองคำสร้าง70กว่าเหรียญนะนวะกับเงินก็น่าจะสร้าง99องค์มีสร้างทองคำนะพี่รุ่นนี้มีเนื้อทองคำนะ นี่ไม่ได้ขายหมดนะพี่ๆผมมี2องค์นะแต่ไม่ได้ขาย เก็บไว้เหรียญหนึ่ง ชอบนะครับรุ่นนี้ผมชอบอยู่ใครมีอยากแบ่งผมก็ ผมซื้ออยู่นะพี่ๆรุ่นนี้นะครับนี่นะครับ คุณพระเทพพิทักษ์นะครับ อยากได้สัก ถ้าใครมี อยากได้สัก10เหรียญนะพี่ๆตอนนี้นะครับ เหรียญละ200นี่ซื้ออยู่200นี่ผมซื้ออยู่นะแต่ซื้อ200ก็มาขาย300พี่ๆปกตินะครับก็บวกนิดๆหน่อยๆหาค่าส่งออกแล้วกำไร50 40 50นะพี่ๆหรือว่าถ้าใครมีอยากจะขายผมก็ส่งมาได้นะพี่ๆนี่นะครับ ผมขาย300ซื้อ200ก็เป็นธรรมดานะพี่ๆเนาะเข้าใจกันนะครับ ก็ขอบคุณพี่ๆที่เข้าใจนะครับพี่ๆ ที่ ดูบอยพระรองมาก็จะ เข้าใจนะครับพี่ๆไม่ได้บวกเยอะก็บวกนี่นะครับ ลืมดูลืมไล่จตุคามให้ อันนี้เป็นปี50ออก วัดพระมหาธาตุนะพี่ๆนี่ ออกวัดพระมหาธาตุถ้าบอยพระรองเจอถ้าออกวัดมหาธาตุนี่ผมก็จะเช่าติดมาแบ่งพี่ๆเรื่อยนะครับ นี่ครับ ซื้อได้พี่ๆถ้าออกไอ้วัดมหาธาตุนะครับ นี่ครับเป็นเนื้อกระเบื้องนะ ว่าเป็นเนื้ออะไรอ่ะเดี๋ยวขอดูก่อน น่าจะเป็นเนื้อกระเบื้องเคลือบนะพี่ๆ เนี่ยสวยเลยข้างหลังพี่ๆขาวเดิมเลย นี่นะครับ นี่ ไม่ต้องส่องดีกว่าเนาะพี่ๆอย่างนี้ชัดละ สวยเลยอันนี้เป็นสีแดงนะก็จะมีโค้ดอยู่นะพี่ๆนี่ มีโค้ดมี number อันนี้ออกปี50นะพี่ๆ อันนี้สีแดงนะ สีแดงมี3สีอ่ะพี่ๆมีสีแดง สีดำแล้วก็สีน้ำเงิน นี่นะ ถ้าออกวัดพระศรีผมว่า เก็บได้นะพี่ๆเก็บได้ ราคาไม่แพงก็เก็บได้พี่ๆ อันนี้ก็สวยสมบูรณ์พี่ๆเดี๋ยวพยายามจะไล่หาดูว่ามันแตกมันบิ่นไหม จะได้แจ้งพี่ๆนะครับ อันนี้สมบูรณ์ดี เดี๋ยวหาหมายเลข number ก่อน อยู่ตรงนี้นะครับ309 309พี่ๆ309 อันนี้สีดำนะแล้วก็เหลือสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน ใครชอบสีไหนก็ ใครถูกโฉลกสีไหนก็แบ่งไปนะครับพี่ๆเดี๋ยว ลองเปิดให้เบาๆนะครับ สวยสมบูรณ์เดิมๆทุกอันเลยอ่ะพี่ๆสวย เดิมๆเลย นี่นะครับ นี่ แห้งๆแตกลายงาตามอายุ อ้าวอันนี้โค้ดอยู่ไหน ให้เกือบร่วง อ๋อเจอแล้วพี่ๆนี่นะครับ อันนี้โค้ดจะไม่ชัดนะ เลขอันนี้หมายเลข471นะพี่ๆ471นี่ครับ471สีน้ำเงิน ใครถูกโฉลกสีไหนใครชอบสีไหนก็ แบ่งไปได้นะพี่ๆองค์ละ เอาองค์ละ250พี่ๆองค์ละ250นะครับ ก็ ชอบองค์ไหนก็แบ่งไปพี่ๆ โอเคก็ประมาณนี้นะพี่ๆ ประมาณนี้นะครับ ช่องทางการติดต่อก็ตามนี้เลยพี่ๆ 0655864932 มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆท่านไหนไม่สะดวกโอนก็ รอจ่ายเงินกับขนส่งที่หน้าบ้านได้เลยนะครับรับ พระรับพัสดุแล้วค่อยจ่ายเงินนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆชอบตรงไหนก็ ทักมาได้เลยนะครับ EP นี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับบอย พระรองจะแจ้งบอย พระรองจะไป ธุระต่างจังหวัด ถ้าพี่ๆปิด EP นี้ก็ขออนุญาตส่งเป็นวันจันทร์นะครับพี่ๆขออนุญาตส่งเป็นวันจันทร์เดี๋ยวบอย พระรอง กลับมาส่งให้นะครับ เดี๋ยวเผื่อไปต่างจังหวัดเผื่อมีอะไรดีๆมาแบ่งพี่ๆนะครับฝากติดตามด้วยนะครับพี่ๆ EP นี้ก็ขอตัวลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ